สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Ragnarok Origin ที่คุ้มกว่าเติมเอง ราคาถูก สะดวก ปลอดภัย ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ตอนนี้ทางร้านของเราก็มีโปรโมชั่นราคาอยู่ สอง โปรโมชั่นนะครับ คือโปรแรกใช้ ไอ ดี Pass โปรที่สองใช้ ยู ไอ ดี ราคาตามภาพที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ ยิ่งเติมมากยิ่งลดมาก OverTopup รับเติมเกมมือถือ ราคาถูกที่สุดเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย ราคาถูก ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ทักเลย สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับผมโตเกียวช่อง kyoziie1st นะครับ ก็ในในคลิปนี้นะครับผมก็เปลี่ยนอาชีพนะครับมาเป็น rogue นะครับ มา ลองนะครับทดลองล่าบอสหนึ่งวันนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาแชร์เทคนิคนะครับเคล็ดไม่ลับแล้วกันนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะแบบรู้อยู่แล้วใช่ไหมบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ วิธีการแบบเพิ่ม damage เพิ่มอะไรให้ตัวเองนะครับ P attack ให้ตัวเองนะครับ เออ นะครับ ก็เอาเป็นว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ การ copy เอ่อ skill boss นะครับ buff ไม่ว่าจะเป็น สามสี่ buff นะครับ แต่ว่าเราต้องอาจจะยุ่งยากนิดหน่อยนะครับ แต่มันคือการเพิ่ม damage ของเรานะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับ ว่าจะทำหรือเปล่าเนาะ นะครับอ่าโอเค เดี๋ยวผมพามาดูอ่า ตัว พื้นฐาน base ก่อนแล้วกันนะครับ Attack อยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ แบบเออแบบแบบไม่มีอะไรเลย นะครับ เนี่ย คีคีแดมนะครับ หกสิบสอง เจ็ด นะครับ อันนี้คือแบบยังไม่กดสัก buff นะครับ อ่า นี่ผมมี buff อ่า ทูไซส์ของ sniper นะครับ มีนี้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวผมจะ อ่ะ เดี๋ยวผมลอง เดี๋ยวเดี๋ยวผมตี ตีเอา buff ก่อน ตายหรือเปล่าไม่รู้นะ ตายแค่เกิดใหม่นะครับ ผมขอ buff เอจิก่อนแล้วกัน buff เอจิจากหน้ากากเอจินะครับ โอเคได้แล้ว โอเค ตอนนี้ก็ เอ เอส พี ดี สามร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวผมจะไม่กดอะไรเลยนะครับ มีแค่ buff หน้ากากแล้วก็ buff ตัวเอง buff ที่ copy ของตัวเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา โอเค เดี๋ยวผมพาไป test แบบ ไม่กด buff นะครับ มาลองดู เอ้ยผมต้องใส่ตัวนี้ป่าวะ อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่ มานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าไม่มี buff มี buff หนึ่ง buff มี buff สอง buff มี buff สาม buff อ่าได้ Attack เท่าไหร่ ดี พี เอส ต่างกันเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นไม่มี buff เนาะ ผมขออนุญาตเป็น สามสิบวิแล้วกันนะครับ เพราะว่า เออเดี๋ยวบอสมันจะตายก่อนนะ นะครับสี่ล้านสอง นะครับ สี่ล้านสอง มันพิมพ์ตรงไหนได้บ้างวะ ไม่มี buff นะครับ สี่จุดสอง สี่จุดสาม ก็ได้อะ สี่จุดสองเก้า เออ เอาเป็นสอง สอง สอง สองหน่วยนะ อ่า สี่จุดสองเก้า นะครับ อ่า เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองกด buff หนึ่ง buff นะครับ มา อ่า อันนี้กด buff ก็เพิ่มมาแล้วนะ สามสิบวิเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ได้ test หนึ่งนาที เดี๋ยวผมเอา สามสิบวิแล้วกัน เพราะว่าบอส บอสมันจะตายก่อนนะครับ อันนี้เป็นแบบขนาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดกลาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่โดนหักเนาะ อ่า นะครับ full size นะครับ ห้าจุดสี่สี่ ผม ผมจะเรียกเป็นหนึ่ง buff ก็พอนะครับ หนึ่ง buff ห้าจุดสี่สี่ นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสอง buff นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเป็น concentrate ก่อนแล้วกัน concentrate ของ เอ่อ อะไรนะ กอบบิน นะครับ มาเสียกอบบินมา เดี๋ยวผมจะกดนะครับ กดหนึ่ง buff อ่า เดี๋ยวลืม ลืมดู attack ลืมดู attack แปดพันสาม เดี๋ยวเราผม หนึ่ง buff attack แปดพันสาม เท่าไหร่วะ แป๊บนึงนะ แปดสามหกสอง นะครับ buff เอ ที เค แปดสามหกสอง นะ เอาเป็นอย่างนี้แล้วกัน เอ่อ นะครับ เผื่อใคร บาง บางอย่างผมอาจจะไม่จดลงนะครับ เพราะว่าขี้เกียจ โอเค เดี๋ยวเพื่อนๆก็ดูในคลิปตามนี้เนาะ นะครับ อ่ะ รอดูเดี๋ยวผมกด buff สอง buff นะครับ เดี๋ยวผมจะ copy นี้ อ่ะ กดไป เดี๋ยวผมก็จะ copy มัน นะครับ เดี๋ยวผมจะเรียกมันกลับไปเป็น dropper เหมือนเดิม แล้วก็จะ test damage เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ คราวนี้เราได้ buff อะไรมา เราได้ buff concentrate มา นะครับ ดู อันนี้เป็น buff ที่สองที่เกิดซ้ำขึ้นนะครับ อ่า attack เท่าไหร่ attack หนึ่งศูนย์สามหนึ่งหก สอง buff หนึ่งศูนย์สามหนึ่งหก นะครับ เพิ่มมาเท่าไหร่ เพื่อนๆก็ลองคิดดูนะครับ แล้วเราลองมาลองดู ดี พี เอส สามสิบวินะสามสิบวินะ เอาง่ายทุก buff มันจะอยู่แค่สองนาทีนะครับ ตามคอนเซปต์ก็คือ buff โกงสองนาที เทพสองนาทีนะครับ ใช้ได้ดีกับบอสบนบน บอสด้านล่างก็ใช้ได้นะครับ มันก็คือการเพิ่ม damage ของตัวเองนั่นแหละ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะขี้เกียจหรือเปล่านะครับ แค่สองนาทีเพื่อนๆเก่งกว่าคนอื่นเพื่อนๆก็มีโอกาสชนะบอส มีโอกาสชนะได้ เอ็ม วี พี แล้วนะครับ อ่ะสามสิบวิ หกจุดเจ็ดหก นะครับ สอง buff หกจุดเจ็ดหก อ่ะลองเนี่ยนะครับดูนะครับในนี้หนึ่ง buff สอง buff นะครับ Attack ต่างกันเท่าไหร่ ดี พี เอส ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ไม่มี buff สี่จุดสอง มีมีหนึ่ง buff ห้าจุดสี่ มีสอง buff หกจุดเจ็ด นะครับ แต่คราวนี้ผมจะพาไปดูสาม buff นะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราวนไปก๊อป อ่า อะไรก่อนดีวะ แป๊บนึงนะ โอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราต้องวนไปก๊อปอันนี้นะ เรากดตัวนี้ ปั๊บ copy อ่า เดี๋ยวเราจะได้ to sign มากลับมาเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เราจะกลับไปก๊อปบาโฟ นะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ อ่ะ กด to sign ก๊อปบาโฟมานะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนกลับมาเป็นด็อปเปอร์เหมือนเดิม แล้วเราก็จะ test กับด็อปเปอร์ตัวเดิมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสาม buff อี ที พี นะครับของแอด สาม buff หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า นะครับ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเก้า สาม buff เอ ที พี หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเก้า นะครับ ดูนะ สอง buff เท่าไหร่ เพิ่มมา buff ละพัน buff ละพันกว่าๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ดี พี เอส กัน มาเริ่มเลย นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับ ว่าเพื่อนๆจะขี้เกียจหรือเปล่า นะครับ ผมให้มันเป็นเทพสองนาที เทพสองนาทีก็คือมัน buff มันอยู่ได้ประมาณนาที อ่า เวลาเรากด buff กดอะไรใช่ไหมมันจะเหลือประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆนะครับ ให้เพื่อนๆไปจัดสรรเวลาเอาว่า ตัวไหนมันตายง่ายๆนะครับ เออ ตัวไหนตายภายในแบบสองนาทีได้ก็ยิ่งดี นะ อ่า สามสิบวิ เจ็ดจุดหกสาม นะครับ เป็นไงบ้าง buff ละประมาณ หนึ่งล้าน ดี พี เอส นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะว่าเพื่อนๆจะใช้หรือเปล่านะครับ เออ อันนี้ผมก็มาบอกทริคบอกวิธีเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะแบบเอ้ยคาใจว่า อ่า ทำไมเขาแรงกว่าเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหม บางทีเขาอาจจะใช้ตรงนี้อยู่ หรืออาจจะไม่ใช้ก็แล้วแต่ นะครับ ก็เอาเป็นว่า อ่าขึ้นอยู่กับเพื่อนนะครับว่าขี้เกียจหรือเปล่า อย่างเช่นบอสล่างใช่ไหมหนึ่งนาทีครึ่งมันอาจจะลดไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าลดไปเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยเพื่อนๆก็ ชนะคนอื่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แรกเพื่อนๆ damage สูงกว่าคนอื่น มันก็คือการเพิ่มโอกาสให้เพื่อนๆนั้นได้ เอ็ม วี พี ตีแรงกว่าคนอื่นเยอะขึ้นนะครับ หรือเป็นบอสบนๆเช่น อ่าบอสคู่ Angeling กับ Devil ใช่ไหมเพื่อนๆอ่ากอปมาสาม สาม skill เพื่อนๆใช้คุ้มเลยถ้าถ้าเจอนะไอไอบอสพวกนั้นน่ะถ้าเจอก็ส่วนมากก็ได้ เอ็ม วี พี อยู่แหละอาจจะไม่ต้องก๊อปก็ได้แต่ถ้าใครไม่ชัวร์เรื่อง damage เพื่อนๆสามารถทำได้นะครับเนาะ หรือไม่พวกเสืออย่างเงี้ยตายไปไวอย่างเช่นเสือเนี่ย สามนาทีตายใช่ไหมเสือสามสี่นาทีตายเพื่อนๆมี buff อยู่ครึ่งหนึ่งอารมณ์แบบเพื่อนๆแบบ อ่าเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเพื่อนๆ buff หมด เออ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แรกอ่ะเพื่อนๆก็กินเต็มนะครับ Attack เยอะกว่าเพื่อน ดี พี เอส เยอะกว่าเพื่อน นะครับ ก็เอาเป็นว่าก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับผมอยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะขี้เกียจหรือเปล่าเนาะก็อย่างที่เห็น นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูอีกทีก่อนไปแล้วกันนะครับ ไม่มี buff นะครับ ดี พี เอส อยู่ที่ สี่จุดสอง Attack อยู่ที่ประมาณ แปดพันสามร้อย นะครับไม่มี buff นะครับพอกดหนึ่ง buff ดี พี เอส อยู่ที่ ห้าจุดสี่สี่ นะครับ เอ้ย อ๋อเอออันนี้ Attack หนึ่ง buff แปดพันสามร้อย นะครับเนาะ ลองดูนะครับไม่มี buff ดี พี เอส สี่จุดสองเก้า หนึ่ง buff สี่ เอ้ย ห้าจุดสี่สี่ นะครับ ได้ Attack ขึ้นมา แปดพันสามร้อย นะครับสอง buff ได้อะไร สอง buff ได้อ่า Attack เพิ่มขึ้นมา หนึ่งหมื่นสามร้อยสิบหก นะครับ เพิ่มมาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เลย นะครับ ดี พี เอส จาก ห้าล้านสี่ เป็น หกล้านเจ็ด นะครับพอกด buff ที่สาม buff ที่สามได้อ่า Attack หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า เพิ่มมาประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ สอง buff มัน หนึ่งหมื่นสามร้อย สาม buff มัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ใช่ไหม นะครับ ดี พี เอส สอง buff หกจุดเจ็ดหก สาม buff เจ็ดจุดหกสาม ดี พี เอส เพิ่มมาเกือบหนึ่งล้านนะครับ ให้เพื่อนๆตีไป buff ละประมาณหนึ่งล้านอ่าไอ้ buff นี้เพิ่มมา เยอะอยู่นะครับ เนาะ ก็เป็นว่าเพิ่ม damage ประมาณ สามสี่ พัน นะครับ Attack เพิ่มมาประมาณ สามถึงสี่ พัน เออ เนาะ ดี พี เอส เพิ่มมาจากเท่าไหร่ สี่ล้านสองเป็น เจ็ดล้านหก นะครับยังไงเพื่อนๆก็ลองไปพิจารณาดูนะครับว่าจะเอาไปใช้ตอนไหนจะทำตอนไหนใช้ดีหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็น เป็นการสร้างข้อได้เปรียบของตัวละครของเราภายในอาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่มันก็คือความได้เปรียบ นะครับอยู่ที่ว่าเพื่อนๆนั้นจะทำหรือเปล่า เนาะผมก็มาชี้แนวทางให้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นการก๊อป buff จริงๆได้เยอะกว่านี้นะแต่อาจจะอาจจะแบบยุ่งยาก นะครับอาจจะแบบเอ้ย ไปก๊อปอันอื่นก๊อปอันอื่นอีกเอาแบบสี่ห้าอันเลยได้ไหมนะครับแต่ผมว่าสามอันอ่ะดีที่กำลังดีเพราะว่ามันแบบ ไม่หมดไวเกินไปเนาะ นะครับ แล้วก็ก่อน <coughs> ก่อนออกจาก map ผมแนะนำให้ทิ้งด้วยเป็น True Sight หรือ Concentrate นะครับจะมันจะแรงที่สุด เออ True ผมผมแนะนำเป็น True Sight กับ Concentrate สองอันนี้ ก่อนออกเอาง่ายก็คือ skill สุดท้ายที่เพื่อนๆจะก๊อปก่อนออก นะครับเป็น skill ของฟาโรหรือกอบบิน นะครับนั่นก็คือ True Sight กับ Concentrate เนาะ นะครับเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่าไหน Attack Attack ต้นมันเท่าไหร่ เจ็ดพันสามร้อย นะครับบวกมาประมาณ สี่พัน ใช่ไหม เออได้ Attack มาประมาณ สี่พัน ดี พี เอส อีกสามล้านกว่าๆให้เพื่อนๆไป เอ่อเขาเรียกว่าอะไรพิจารณาแล้วกันนะครับว่าจะทำหรือไม่ทำนะครับก็อยู่ว่าจะขี้เกียจหรือเปล่าเอออย่างนี้ นะครับหรือว่าผมก็ เออมาชี้แนวทาง ไว้ให้แล้วเนาะนะครับว่า เพิ่ม damage ยังไง อย่างน้อยนะครับสร้างความได้เปรียบให้ตัวเองหน่อย เถอะครับ หนึ่งนาทีกว่าสองนาทีก็ยังดี นะครับ เนาะในคลิปนี้ผมก็น่าจะไปแล้วครับไม่มีอะไรเนาะอันนี้ผมก็ย้ายมาล่าบอสเฉยๆนะครับแต่ผมก็กลับมองแล้ว เพราะว่าเปลี่ยนของค่อนข้างหนักนะครับเฟืองอ่ะอันนี้เฟืองผมก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ครบด้วยนะครับเฟืองหลักๆหลักๆมันไม่ใช่สีทองด้วยนะครับ เนาะเรื่องของสวมใส่อุปกรณ์ผมก็อ่าไม่ได้ แนะนำไว้นะครับยังไงก็ เออ ยังไงก็ยังสอบถามเข้ามาได้นะครับอันนี้ก็เป็นแบบเร่งด่วนแล้วกันผมอาจจะเอาเป็นว่าผมแค่มา เอ่อแวะมาแชร์ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ โอเค ยังไงก็เดี๋ยวผมขออ่าฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับยังไงใครมีคำถามอะไรนะครับสามารถทักเข้าไปถามได้ในแฟนเพจนะครับ ลิงก์ก็อยู่ใน description ด้านล่างนี้นะครับผมส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับที่คุ้มกว่าเติมเองนะครับผมก็แนะนำนะครับร้านนี้เลยร้าน OverTopup นะครับ เติมคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนเติมถูกเติมไวนะครับปลอดภัย นะครับผม เนาะ ยังไงก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับก็คอยติดตามนะครับว่าผมจะมีคลิปเอ่ออะไรอีกนะครับเทคนิควิธีดีๆอะไรอีกนะครับมาแนะนำให้เพื่อนๆเนาะยังไงก็คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมบ๊ายบายไปแล้วสวัสดีครับ